สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สี่ประตูสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ แค่เดือนละ ห้าพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี แอล top สุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวแอมจะลงราคาไว้ด้านล่างว่าราคาเท่าไหร่นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ขอคนซื้อนะคะ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ top สุดค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ ล้อแม็กลายสวยมากๆเลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แต่งโครเมียมรอบคันนะคะ Kevlar ด้วยรถสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้ปุ่ม สตาร์ท ด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ได้ตัว top สุดเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ แต่งครบเลยนะ เป็นตัว วี แอล นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดานนะคะ เป็น eco car สี่ประตูสภาพสวยแต่งครบนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์หลังก็มีนะคะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ สภาพดีประหยัดน้ำมันน่าใช้มากๆเลยค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซีค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋าเยอะเลยนะคะ ใช้คันนี้นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ